สวัสดีทุกคนผมโทษนะครับผมวันนี้เราจะมาทำเครื่องปั๊มอีกชนิดหนึ่งก็คือเครื่องปั๊มรางรถไฟเนาะแล้วก็เราจะมาลองวางโครงฐานของระระบบปั๊มรางรถไฟกันนะครับทุกคนบอกกับว่าเรายังมีสูตรรางรถไฟอันหนึ่งใช่ไหมที่สามารถเอาไปเผาได้ใช่เซิร์ฟนี้รางไฟเอาไปเอาไปเผาได้นะครับทุกคนเราอาจจะต้องผมอาจจะทำระบบอะไรสักอย่างเนาะก็คลิปก่อนผมขอโทษนะครับทุกคนผมลืมทำระบบ loop ไฟนะครับเดี๋ยวจะมาทำระบบ loop ไฟกันโอเคขอขอต่อก่อนนะทุกคนเราจะมาแก้ layout กันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะกระจกเซิร์ฟนี้มันสามารถ craft คืนได้นะครับก็เป็นเรื่องโชคดีแล้วกันโอเคกระจกผมว่าพออยู่ใช่ไหมเออผมคิดว่าพออยู่ผมผมผมไว้ใจแล้วกันว่ามันจะพอนะครับลาลาลาก่อนท็อตผู้น่ารักของเราเฮ้ยมันไม่เสียท็อตว่ะ ไม่ได้ไงท็อตเรายังอยู่ดีนะครับทุกคน ตรงนี้เลยตรงนี้ก็ยังใช้นี่ผลสรุปนะครับมันพอนะครับทุกคนโอเคสุดยอดเลยมันไม่น่ามีอะไรหลงเหลือเนาะเมื่อกี้หลงเหลืออยู่หลายอย่างแล้วก็ผมพบอย่างหนึ่งคือของมันตกไปข้างล่างเว้ย <laughs> แล้วก็ไหนๆใกล้ไหนละเอาเชื้อเพลิงไปใส่ อะไรแค่นั้นแหละจริงๆมันใส่แบบไหนก็ได้อะผมค้าให้มันเป็นนี่ถ้าค้าแบบนี้มันมันจะจุได้มากกว่าไงจะได้ไม่ต้องใส่บ่อยโอเคประมาณนี้เนาะก็คือเรียบร้อยแล้วอีกอย่างก็ผมเห็นแล้วว่าระบบไฟมันแบบยังไงเดี๋ยวคือเราอาจต้องทำเป็นระบบไฟแบบไงดีซ่อนซ่อนแล้วก็ค่อยขุดขึ้นมาอะไรอย่างนี้เนาะเพราะว่ายังไงดีอ่ะเรื่องน้ำด้วยน้ำเอาเริ่มบล็อกนี้ดีกว่าบล็อกนี้ก็คือทำเป็นแบบนี้ไปเพราะว่าบล็อกนั้นไม่ใช้อยู่แล้วมันไม่มีอะไรตกไปแน่นอนคือมันไม่มีที่ในการทำเครื่องปั๊มแล้วเว้ยแบบเออเออใช่ไอตัววงจร loop อะเราอาจต้องส่ง signal redstone มาจากเอ่อใต้พื้นแผ่นดินทุกคนใช่อ่าต้องส่งมาจากข้างใต้เว้ยเออแล้วก็ให้มันย้อนขึ้นมาใหม่ใช่ทุกคนคงงงเออคุณก็งงผมก็งงนะครับถ้าทำแล้วมันได้ยินเสียง redstone อ่าแสดงว่าใช่เรียบร้อยเฮ้ยมอนเกิดได้ตรงนี้เอาท็อตก่อนท็อตก่อนท็อตก่อนท็อตต้องมาก่อนนะครับทุกคนเอามันลงได้ไหมเนี่ยอย่างนี้อันหนึ่งอ่ะทำมันแบบนี้ให้เรียบร้อยก็เปิดทีอ่ะก็จะส่งไฟไปข้างล่างแล้วอ่าใช่ข้างล่างก็ทำเป็นจุดขออนุญาตเคลียร์อย่างนี้ก่อนอ่ะตรงนี้เอาออกได้ขึ้นไปดูขึ้นไปดูงานนะครับเว้ยทำไมที่ไม่ค่อยพอเนาะแต่ว่าจริงๆที่มันพออยู่วางไปแล้วก็เปิดสัญญาณให้เรียบร้อยแล้วก็ทำให้มันเป็นแบบลูปต่อไฟมาถึงตรงนี้เลยนะครับขออนุญาตลองทดสอบดูก่อนว่าถ้ามันลูปอย่างนี้ลูปได้ไหมลูปไม่ได้เพราะมันติดข้างบนตรงนี้เอาบล็อกกันอ่ะลูปได้แล้วแล้วก็ส่งไฟมาตรงนี้มันส่งไม่ได้เพราะมันติดอ๋อถ้าเราใช้เราต้องใช้เป็นอันนี้แทน ใช้เป็นบล็อก slab เพราะมันติดกล่องนะครับโอเค ตรงนี้ขึ้นไปสิ อ้าวขึ้นไม่ได้ทุกคน โอเค เรียบร้อยแล้วใช้ repeater อันเดียวตอนนี้ก็เปิดเครื่องเรียบร้อยแล้วทุกคน อ้าวเครื่องดับ อ๋อมันไม่ดับ แค่เซิร์ฟ lag เมื่อกี้โอเค คือ repeater มันกระพริบเร็วไม่ได้นะมันจะเสียงดังแฟ่ๆมันจะมันจะดับนะทุกคน อ่ะก็มาเร็วอยู่เนาะใช่ไหม ดูดิดูดิมาเร็วอยู่โอ้ โอ้ทุกคนเรารวยแล้ว <coughs> ประมาณนี้นะครับทุกคน สุดยอดเลย อาจจะเปิดทิ้งไว้ก็ได้เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปเก็บนะแต่จริงๆมันไม่ควรเปิดทิ้งไว้นานเขาเล่นน้อยอย่างตอนนี้คนยังไม่ค่อยเล่นแต่คนเล่นเมื่อไหร่ผมค่อยไปเคลียร์แล้วกัน <laughs> ถือว่าเป็นแบบอะไรที่แบบเป็นนรกมากเพราะที่มันไม่พอ นะครับจริงๆเราใช้ที่ข้างบนตรงนี้ได้ด้วยเนาะ เออเนาะ เออเนาะแล้วทำไมไม่ทำที่ข้างบนด้วย งงจริงเลย ขอทุบสเปซเล่นแล้วกันทำพื้นที่นะครับ ผ่านมาแล้วห้านาที <laughs> ครับผมเรากลับมาแล้วนะครับ ไม่มีอะไรหรอก เล่นแต่ละอย่างนี่เสี่ยงเสี่ยงอย่างเดียวเลยผมเนี่ยไม่เข้าใจเหมือนกันโอเค เราได้พื้นที่มาเพิ่มอีกเยอะเลยนะฮะตรงนี้บล็อกอาจจะหายไปเยอะหน่อยไม่เป็นไรวางน้ำอย่างนี้ก่อน ปรับท้ายมันเป็นน้ำ infinity ให้เรียบร้อยปล่อยน้ำตรงนี้ก็น้ำก็จะออกมาถึงตรงนี้อ่ะเราอาจจะมีอะไรที่หยุดหยุดมันอ่ะหยุดอย่างนี้แล้วกัน โอเคเราเดินย้อนน้ำได้อยู่แล้วเรามีพลังพิเศษ นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นจุดพ่นเหมือนเดิม จุดพ่น คือผมรู้สึกตรงนี้มันมันมัน perfect อยู่แล้วอ่ะไม่ควรไปแก้มันแบบไปตรงนั้นอ่ะตรงคือตรงนั้นมันดูพื้นที่มันดูไม่ค่อยเรียบร้อย ลองโยกดูนะครับมันจะมีปัญหาหรือเปล่า เอ้ยไอเวน หรือว่ามันต้องขยับด้วยนี่หว่า อ่ะตรงนี้ด้วย เออต่อ เรียบร้อยแล้ว ไม่มีปัญหา ส่วนเรื่องของที่ตกลงไปมันจะมีติดบ้างนะครับเวลาโยกใหม่มันก็จะ เขย่าตกเหมือนเดิม ตรงนี้มันติดอยู่เพราะมันเตี้ยเกินไป ก็สูงขึ้นอีกหน่อย อ่ะฮะ มีตกค้างอยู่ข้างบนอยู่บ้างนะครับ ไม่เป็นไร ห้าทีมันก็หายไป มันมีจำนวนที่น้อยมากจนให้อภัยได้นะครับทุกคน โอเค ตรงนี้ขยะทิ้งไปก่อน โอ้ เยอะอยู่นะน่ะ เราอาจจะไม่ต้องเป็นต้องทำเป็นราง รางเอาไว้เก็บเนาะ เอาก็ให้มันแบบส่งเข้าข้างล่างไปเลยนะครับ อ่า ก็ตรงนี้ไฟไม่เกี่ยวกันผมขอโทษ ต้องเปลี่ยนไฟเป็นอย่างนี้ไป ให้มันหันอย่างนี้ อ่ะ ให้มันอยู่อย่างนี้ ผมรู้ละทำไงให้มันเป็นหลุมนรกดี ไม่รู้จะได้ปะนะ ไอ้ เออ ไม่ได้อะ พูดหนึ่งนะจ๊ะ อ่า ประมาณนี้แล้วกัน อ่ะ สุดท้ายแล้ว สุดท้ายแล้วของคลิปนี้นะครับ เราจะแก้ layout ข้างล่างใหม่ตรงนี้ก็แบบหลายคน ไอ้ โอ้ ผมลืม ทุกคนผมลืม เย่ เย่ เฮ้เฮ้ ขอหากล่องก่อน ผมจะเจอกล่องไว้ในชาตินี้ อ่า เจอกล่องละ เก็บไว้ เก็บไว้ในกล่องก่อน แต่ก่อนอื่นเลยนะครับทุกคนขอนอนอีกแล้ว แล้วก็ต้องใช้ comparator เพิ่มอีกอันหนึ่งแน่นอน มันเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้ต้องใช้ comparator แน่นอนนะฮะ repeater อ่ะ craft มาให้หมดเลยจ้า ก็คือผมจะวางกล่อง แบบนี้นะครับ แล้วก็ทำเป็น hopper ขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งเนาะ เออ ใช่ไหมทุกคน ผมว่าเรารู้แล้วว่าห้องข้างหลังจะทำอะไรดี เฮ้เฮ้บอย เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้ เราได้ห้องเพิ่มแล้วทุกคน ตรงนี้เป็นห้องเอาไว้ส่งไฟขึ้นไปแจ้งข้างบนแล้วกันว่าปิดได้แล้วนะจ๊ะ ปิดได้แล้ว แล้วก็ เอ้ย ผิด ผิดฝั่ง อ่ะ มันอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหม โอเค เราได้ห้องเพิ่มสักหน่อย เคลียร์พื้นที่นะครับ โอเค ตอนนี้เสียง เสียงผมเริ่มหายทุกคน คืออัดมาชั่วโมงแล้วอ่ะ คือแบบ คือกะว่าจะแยกคลิปไว้เยอะเว้ย แต่คือแบบ ทำไมคลิปเรามันน้อยจังเลย โอเค ตรงนี้ comparator ตรวจสอบไฟนะครับผมทุกคน เอาเป็นว่าให้มันลากไฟมาอย่างนี้แล้วกัน เออ โอเคครับ redstone torch ได้เยอะเลย อ่ะฮะ ลากไฟมาหนึ่งสองสาม คิดยังไงว่าจะให้มันลงขึ้น ลงก่อนแล้วค่อยขึ้น ผมว่าให้มันขึ้นไปเลยดีกว่า คือถ้าเกิดลงมาก่อนเราจะดูไฟได้ไง อ่ะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นจุดส่งไฟมันขึ้นไป แจ้งเตือนข้างบนนะครับ ดูตรงนี้เป็นอะไร อ้าว ตรงนี้เป็นไอ้นี่นี่หว่า ไอเวน มาดูดีกว่าว่าข้างบนมันสามารถรับไฟได้ได้จากตรงไหนบ้างเนาะ ตรงนี้ไม่มีที่เลย ตรงนี้ที่เยอะ ก็ผมคิดว่านะ จะให้ไฟมาลงตรงนี้เว้ย นี่ อ่า อาจจะเป็นตรงนี้ ที่มีดีอ่ะ สมมติตรงนี้เป็น redstone torch นะ อ่ะดู ดูซิว่าข้างล่างเป็นอะไร อ่ะ ตรงนี้ต้องเปลี่ยนเป็นบล็อกอันนี้ก่อน บล็อกเต็มก่อน เพื่อความสวยงามนะฮะ อ่ะ แล้วก็ตรงนี้เป็น lever ไว้ mark ไว้นะครับ ว่าตรงนั้นจะเป็น redstone torch โอเค ปัก torch อีกสองอัน อ่ะ เรียบร้อย torch นี้ไม่ได้เกี่ยวกันเนาะ เพราะเราส่งไฟรอบเดียว ตรงนี้ทะลุได้ไหม อ่า ห้องนี้ก็ทะลุได้เหมือนกัน เอ้ย ทะลุได้ก็บ้าแล้วแป๊บนึง ข้างนอกนี่หว่า นี่ทะลุได้ไหม ไม่ได้เหมือนกันนะฮะ ข้างนอกแล้ว อุปสรรคของเราคือ เราต้องจ่ายไฟ เราต้องส่งไฟมาฝั่งนี้ให้ได้เนาะ ผมคิดว่านะ เราอาจจะทะลุสักหน่อยก็ได้ใช่ไหม ไม่รู้สิ เออ ผมคิดว่ามันไม่น่ามีปัญหามากหรอก ก็รับไฟจากฝั่งนี้มา รับไฟอาจจะรับจากตรงนี้เลย แล้วก็ส่งผ่านท่อมา เราจะทำท่อ ท่อ ท่ออะไรสักอย่างเอาไว้นะครับทุกคน โอเค เพื่อการ monster เข้าออกเนาะ เข้าออก เข้าออก เดี๋ยวมันจะมีปัญหานะครับ อ่ะ เปลี่ยนเป็น stone brick ให้เรียบร้อย โอเค เพื่อความสวยงาม ตรงนี้ไม่ได้ เราต้องลงต่ำมาบล็อกหนึ่ง เพราะว่า redstone torch มันไม่ตรง อ่ะ สุดท้ายก็ต้องลงต่ำนี่หว่า เวรจริงๆ ตึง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  อ่ะ ลงต่ำบล็อกนี้นะฮะ โอเค จินตนาการว่านี่เป็น อ่ะ ลองดูซิว่าไฟจะถึงหรือเปล่า ถึงนะฮะ อ่า เปลี่ยนกระแสได้เนาะ ก็ถ้าเกิดว่าไฟมันถึงจำนวนนั้นอ่ะ ก็ค่อยหยุดนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้ว ตัวนี้ก็เปลี่ยนเป็น comparator ซะ ก็คือเวลามันส่งมาน่ะ มันก็จะส่งมาตามท่อใช่ไหม ส่งมา ถ้าเกิดว่าส่งมาแล้วจน จนตรงนี้มัน มันจะเต็มอ่ะ มันก็ค่อยให้หยุดเนาะ แต่จริงๆผมขอโทษนะ มันควรอยู่กับ hopper เว้ย ขึ้นไปอีก ใช่ ที่ถามมันควรอยู่ hopper เพราะว่าบางทีเขาคือมันเร็วมากไง เดี๋ยวมันจะเต็ม คือเดี๋ยวมันจะคอขวดที่ hopper ทุกคน ผมไม่อยากให้เซิร์ฟ lag นะครับทุกคน วงจรเราต้องออกแบบมันอย่างดีๆ อย่าง อย่างเป๊ะๆ อ่าฮะ เพื่อให้เซิร์ฟเวอร์ลื่น comparator ไปไหน เฮ้ย อ๋อ อยู่นี่ ตาไม่ค่อยดีนะครับทุกคน โอเค อ่า เรียบร้อย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สามสิบสี่ ยังพออยู่ ก็ขอทดสอบ ทดสอบหน่อยนะครับว่ามันถึงหรือเปล่า อ่า ไฟดับนะครับ ถึงนะครับ เรียบร้อย ผ่านนะครับ เปลี่ยนกลับเหมือนเดิม แล้วก็ต่อไปเราต้องการกระจกจำนวนมากอีกแล้ว กระจกเราพอปะเนี่ย อ่า กระจกเรา โอ้ย เหลือเป็นร้อยเลย เดี๋ยวเราจะทำกระจกตรงนี้ด้วยเนาะ เป็น เป็นจุดเอาไว้จุดผ่านนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดไม่ผ่านนี่คือเราเสียอะไรเยอะเลยเนาะ ก็ไม่มีอะไรหรอก แค่เป็นแบบเป็นท่อแบบนี้ โคตร โคตรเท่อะทุกคน เป็นท่อทะลุ โอเค <coughs> อ่ะ แล้วก็ตรงนี้มันเป็นจุดที่เราทำชั่วคราวไว้เมื่อกี้ ขอโลออก เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน เราจะลองเปลี่ยนตรงนี้เป็น redstone ไอ้ fail นิดนึง ถ้าถามว่า fail ยังไง เอ่อ อันว่าเราเราต้องการลดลด redstone torch ลงไม่ก็เพิ่มอีกอันนึงเว้ย อ๋อมีวิธีเพิ่มอยู่นะฮะ โอเค ก่อนอื่นเลย อ่า เราจะเพิ่ม redstone torch กันนะฮะทุกคน อ่า เรา mark ก่อนนะ marking tool ของเรา โอเค ก็คือเราใช้ redstone torch เป็น ทำไมก็ได้ให้มันเป็นจุดเปิดอ่ะ เราอาจจะให้จุดเปิดเป็นตรงนี้แทนเนาะ โอเค ตอนนี้ปิดอยู่ อ๋อ ไม่ต้องนี่หว่าทุกคน ไม่ต้อง ไม่ต้อง โอ้ ผมรู้ละ ผมรู้ละ ผมขอโทษ อ่ะ ทำเหมือนเดิมก่อน <coughs> อ่ะ อ้าว มัน เอ้ย มันเปิดเฉยเลย อ๋อ มันเปิดเพราะว่ามันขาดอยู่ ไม่ เดี๋ยวมันเปิดเพราะไฟ ไฟมันในนี่ อ่ะ ก็เอาง่ายๆทุกคน ตอนนี้ไฟมันเปิดอยู่ คือถ้าเกิดว่ามันมีไฟอ่ะ แสดงว่ามันเครื่องมันเต็มไว้ มันต้องปิดไว้ส่วนสังเกตเมื่อกี้ไฟมันเปิดใช่ป่ะ อ่ะ มันเปิด เพราะอะไร เพราะว่ามันมีปัญหาเว้ย ก็วิธีการแก้ไขง่ายๆนะครับ อ่ะ ตัวนี้เห็นไหม มันขาดอยู่ มันต้องเปิดนะเครื่องอ่ะ จริงๆ แต่ว่าวิธีแก้ไขนะครับ ใช้นี่เอา วาง redstone torch ตรงนี้เนาะ จะเป็นตัวสลับกระแสไฟนะครับ แต่ประเด็นคือเราทำไม่ได้นะ เพราะว่าตอนนี้เรายังไม่ได้โยงท่อมาเลย คือแบบเราต้องโยงลงไปข้างล่างนะครับทุกคน ก็ไปหาถังน้ำมาก่อน เราจะใช้ถังน้ำกัน มันอยู่ฝั่งนี้ มัน เอ้ย เวนข้างล่าง โอเค ข้างล่างปกติดีอยู่ ตกใจเลยเมื่อกี้ผมทำน้ำร่วงไปข้างล่าง อ่ะ มันก็มาอีกฝั่งแทนนะครับ แล้วก็อุด อุดให้เรียบร้อย แล้วตอนนี้ก็จะถูกลอยแพเนาะ บ๊ายบาย อืม ตอนนี้มันลงไปฝั่งนี้แล้ว แล้วก็เปิดดิ เอ้ย ตรงอยู่นะ ไม่ มันไม่ตรงขนาดนั้นเว้ย เออ จริงได้อยู่แต่มันไม่ มันไม่ได้ ได้อยู่ ความหมายคือมันไม่ได้จริงๆ ได้อยู่ ได้อยู่ ทำท่อ อ่ะ ตอนนี้เราทำท่อมาแล้ว ท่อ แล้วก็ตรงนี้เป็นท่อจุดสุดท้ายแล้วกันเป็นจุดจบ อ้าวกระจกผมลงไปแล้ว ทุกคนกระจกผมอยู่นี่ โอเค เรียบร้อยนะครับทุกคน ระบบเสร็จแล้วเนาะ ก็เปิดได้เลย วิธีเปิดได้ง่าย ก็จะมีอะไรสักอย่างร่วงลงมา แอเสร็จแล้ว ตอนนี้มันกำลังเข้า hopper อยู่ทุกคน อ่ะตอนนี้เต็ม อ่ะ hopper แรกถูกจองไปแล้วนะฮะ ก็ถ้าถามว่าระบบมันเป๊ะไหมผมว่ามันไม่ได้เป๊ะขนาดนั้นเว้ย เพราะว่าสังเกตไหมว่ามันใส่ไม่ทัน มันเต็มก่อน แล้วมันก็จะเปลี่ยนไปอีกจุดหนึ่งนะ แต่ว่าอย่างน้อยมันก็ดีเนาะ บวกกับอีกอย่างคือเราสามารถทำแบบนี้ได้อีกหลายๆอันเลย เราอาจจะทำ comparator อีกสักอันเป็น อ่า เป็นสำหรับกล่องที่สอง มีที่ไหม ไอเบนเอ้ย เฮ้ย นี่ไงมีที่ แล้วก็ทำของกล่องที่สองได้ก็ได้ อ่า เดี๋ยวเราทำทั้งสามกล่องเลยแล้วกัน มันจะได้เป๊ะนะทุกคน เพราะอย่าลืม เพราะเพราะผมลืมไปว่ามัน มันอาจจะไม่เป๊ะ ดูดี ถ้าทำสูงไปก็ อ๋อ มันมันสุดแล้วใช่ไหม อ๋อ โคตร โคตรเท่อะทุกคนตอนนี้ อ๋อ ตรงนี้มัน มัน มันสุดละ ขออนุญาตนะ แป๊บเดียวเครื่องเต็มแล้ว ผมว่าตัว ผมว่า อ่ะ เอ่อ เดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยนพื้นนะครับทุกคน โอ้ ทุกคน มันเต็มแล้วนะฮะ ดูดิ เพราะว่าบางทีอาจจะต้อง ทำระบบคัดเอาที่มันเร็วกว่านี้ ดูมันล้นแล้วนะฮะทุกคน มันล้น ใช่ ใช่ ผมว่าอาจจะต้องทำระบบ คัดเอาที่มันดีกว่านี้หรือเปล่า เพราะว่าผมรู้สึกว่ามัน มันตัดช้าไป ผมมาทำให้ให้ระบบตัดมันตัดตั้งแต่แรกเลย เอาเป็นว่า มา เราจะแก้ layout กันอีกรอบนึง ตอนนี้มันเลิกส่งมาอยู่ใช่ไหม ไม่เป็นไร อ่ะ เลิกส่งก็ไม่เป็นไร โอเค เราต้องการทำ comparator สามอันนะครับทุกคน แล้วก็ redstone torch นะ เอามาเลยยี่สิบสี่อัน cobblestone เอ้ย stone อ่ะ ยังมี stone อยู่ ทำ repeater เพิ่มแล้วก็คอมเพิ่มอีกสองอัน อ่ะ สองอันพอขอโทษ โอเค เราจะทำแบบนี้แล้วกัน เอาเพื่อความเป๊ะของวงจรดีกว่า เพราะปกติเวลาผมทำผมจะทำอย่างนี้จริงๆ ก็คือมีสามอันเลยนะฮะ เอ้า เข้าตัวเฉยเลย สังเกตไหมบางอันติดบางอันดับนะครับทุกคนโอเค เรียบร้อยแล้วก็ตรงนี้สุดท้าย ปึ๊บอ้าวปึ๊บดิ <coughs> โอเคตอนนี้ครบทั้งหมดแล้วต่อไปนะครับผม เราจะใช้ redstone torch อ่ะไม่พอ ไปอีกสิบสองอัน ก็ถ้ามันมีไฟมันจะดับใช่ไหม โอเค ก็เดินเลยวงจรของเรานะครับถ้าเกิดว่ามันดับ มันจะเปิดนะครับโอเค ถ้าเกิดว่ามันดับมันจะเปิด อ่าเอาไฟลงมาก่อน ดึงไฟลงมาก่อน ก่อนที่เราทำอะไรก็ตามเอาไฟลงมาก่อน อ่ะผมสงสัยว่า redstone มันถึงใช่ไหม อ่ะถึงโอเค เราทำ repeater ขยายนิดนึงขยายขยายเครื่องขยายตรงนี้ เพราะว่ามันไกลเกินไปแล้วเดี๋ยวผมว่ามันไม่ถึงแหละอ่ะทำเครื่องขยายอันนึง แล้วก็ อ่ะ ตอนนี้เครื่องจะเปิดใช่ไหมเพราะว่ามันมีบางอันในนี่ ต้องให้ทุกอันดับ ทุกอันจะต้องดับถึงมันจะหยุดนะครับทุกคนใช่ แต่ผมจะมาดูกันนะครับผมว่าระบบผมมันจะเป๊ะแค่ไหนนะ อ่ะทีนี้ทุกอันจะต้องดับ มันยังใส่ไม่หมดนะบางอันยังไม่ดับอ่ะอย่างเช่นอันนี้ยังไม่ดับยังไม่มีเลยมันกำลังใส่มาอยู่เนาะต้องใส่ให้หมดมันก็จะคอยเติมตลอดเวลานะครับทุกคนเพราะว่าอ่ะพอมันทำงานเร็วเกินไปมันแล้วมันมีของใน hopper แต่มันยังส่งไม่ทันมันก็ยัง มันอ่ะตอนนี้มันมันจะหมดละเหลือแค่อันนี้ที่ยังขาดใช่ไหมอ่านี่ไอ้อ่ะเรียบร้อยปิดละ มันก็ยังส่งอยู่เรื่อยๆนะเห็นไหมปิดแล้วก็ยังส่งอยู่เรื่อยๆ อ่าพอส่งอยู่เรื่อยๆปุ๊บ ก็ต้องรอให้มันลงทั้งหมดก่อน ก็รอไป ไม่ต้องดิถ้ามันมีสักอันมันก็จะเปิดเลยนี่หว่าใช่ไหมแต่มันไม่เปิดหรอกมันนานเห็นไหม ก็จะทำงานไปเรื่อยๆทุกคนมันจะส่งครบทั้งหมดตรงนี้แล้วกันทุกคนผมมาทำเป็นระบบกันกันกันเน่าแล้วกันก็คืออ่าสมมติถ้าเกิดว่าเอง เอ่อเลยนะฮะเลย เลยก็คือ บ๊ายบายเราจะส่งลงลาวาก็ไม่ได้พื้นไหม้หมดเราส่งลงแคคตัสนะฮะทุกคน แล้วบ้านมีแคคตัสไหมเนี่ยไอ้วีนบ้านมีแคคตัสไหมเนี่ย สวัสดีบ้านเก่า เปิดประตูให้ข้าหน่อยเร็ว ขอบคุณมาก เอ้า เปิดดิ เอ้า เสียมารยาท เออ นั่นแหละ <laughs> มันจะเปิดได้ผมทุกคน น่ารักมากเลย เอ๊ะ ผมเคยปลูกแคคตัสไว้นี่หว่า มันอยู่ไหนวะ มันอยู่นี่ ใช่แล้ว มันอยู่นี่ โอเค อ๋อ จิกไปสามอัน เอาผมจิกอย่างนี้เลยแล้วกัน อ่ะ โอเค เอาไปให้เยอะที่สุดนะครับ อ่า มันก็มีบางอันตกมาตรงนี้นะครับ เพราะว่าบางทีเครื่องมันมันแบบ ทำงานเร็วเกินไปว่างั้น มัน มันก็จะมีการขาดตกบ้าง สิ่งที่เราทำได้นะครับ ก็คือหาตัวของทรายนะครับ ทุกคนทรายทราย แล้วก็ส่งมันลงราว ส่งมันลงแคคตัสไปเนาะ มันจะไม่เป็นการแบบท้ายท้ายมันทำงานหนักเกินไปนะทุกคน คือปัญหาของเราคือเรากลัวที่มันลงแค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรมาก อ่า มีบางอันถูกทิ้งลงมาแล้ว มันก็จะค่อยๆปั๊มเรื่อยๆนะทุกคน อ่า อ่า เดาน่าจะมีถูกทิ้งเพียบเลย เฮ้ย ไม่มี ประมาณนี้ก็ถูกทิ้งบ้างไม่ถูกทิ้งบ้าง นะครับ โอเค สุดยอด เครื่องปั๊มคุณภาพดีนะครับ เรียบร้อย ก็ต่อไปนี้เชื้อเพลิงจะไม่มีวันหมดแล้วเนาะ แล้วก็ขออนุญาตสมทบทุนนิดนึง มันสมทบกันได้นะครับทุกคน จริงๆมันก็เยอะเกินไป ต่อไปเราสามารถเผาอะไรก็ได้บนโลกเนาะ มันก็จะเผาไปเรื่อยๆมันนะครับทุกคน เอื่อยๆนะครับ เราอาจจะทำเครื่องเผาอัตโนมัติก็ได้นะทุกคน แล้วก็แบบ ทำแบบนี้อีกเครื่องนึงเนาะ อาจจะทำไอ้นี่ก็ได้ แบบเป็นสายต่อไป ก็คือดึงท่อตรงนี้ต่อไปเรื่อยๆ ลากลากท่อต่อไปนะครับ ก็อาจจะทำใหม่ก็ได้เนาะทุกคน ก็คือแล้วแต่เลย แต่ผมผมว่าทำใหม่นะ เพราะว่าตอนนี้ที่ไม่พอแล้วนะครับ ตรงนี้ เราใช้ที่ได้อย่างคุ้มค่านะครับผมครับ โอ้ย ขยะนี่หว่าลืม เหลือเพียบเลย ช่างมัน เก็บไว้งี้ก่อน ขอย้ายกล่องนิดนึง กล่องที่ไม่สวย ผมคิดถูกไหมเนี่ยที่ผมย้ายเนี่ย โอ้ ผมคิดผิดว่ะ อ่า โอเค คือแบบ เรียบร้อย ประมาณนี้นะครับทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ